สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องน้ำอ้อยมีดคมหวานนะคะ วันนี้น้ำอ้อยมีมีดซุยเนาะสวยๆเลยค่ะทำจากเหล็กแหนบเปอร์โยห้าศูนย์สี่นะคะ มาให้เพื่อนๆรับชมเก้าเล่มนะคะ มีดซุยชุดนี้เป็นชุดที่สามแล้วนะคะ ชุดที่หนึ่งที่สองของอ้อยก็หมดไปแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นชุดที่สามแบบ สวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเล่มแรกกันเลยเนาะ เล่มแรกนะคะ ความยาวจะอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดแปด นิ้วนะคะ สันหนาห้ามิลกว้างนิ้วครึ่งนะคะ ความกว้างนะคะ ด้ามจับตรงนี้หกนิ้วนะคะ น้ำหนักสี่ร้อยห้าสิบกรัมค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ อันนี้เล่มที่หนึ่งนะคะ ด้ามจับทำจากไม้แดงนะคะ ไม้จับตรงนี้นะคะ ต่อไปนะคะ เล่มที่สองนะคะ เล่มที่สองความยาวอยู่ที่สิบสองนิ้วนะคะความกว้าง หนึ่งจุดสี่ นะคะ สันหนาสี่มิล ด้ามจับตรงนี้หกนิ้วเหมือนกัน น้ำหนักสี่ร้อยกรัมค่ะ ต่อไปนะคะ เล่มที่สามนะคะ ความยาวอยู่ที่ สิบเอ็ด นิ้วครึ่งนะคะ ความกว้างคือ นิ้วครึ่งเหมือนกันนะคะ สันหนาห้ามิล ด้ามจับตรงนี้หกนิ้วนะคะ น้ำหนักสี่ร้อยยี่สิบกรัมค่ะ วันนี้วันนี้ด้ามความยาวนี่ก็จะประมาณ สิบเอ็ด นิ้วครึ่ง สิบเอ็ดจุดแปด อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าจะใกล้เคียงกันเนาะ แต่สำหรับเล่มที่สามนี้ สิบเอ็ด นิ้วครึ่งนะคะ ความยาวก็จะพอๆกันเลยนะคะ ต่อไปนะคะ เล่มที่สี่นะคะ เล่มที่สี่ใบยาวอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดเจ็ด นิ้วเลยนะคะ กว้างหนึ่งนิ้วครึ่งเหมือนกัน สันหนาห้ามิลนะคะ น้ำหนักสี่ร้อยยี่สิบกรัมนะคะ ด้ามจับจะเท่ากันหมดเลยนะคะ หกนิ้ว ไม้จับตรงนี้ก็เป็นไม้แดงหมดเลยนะคะ ต่อไปเล่มที่ห้านะคะ เล่มที่ห้าความยาวอยู่ที่ สิบสอง นิ้วนะคะ กว้าง หนึ่งจุดสี่ นะคะ นิ้วสันหนาห้ามิล ด้ามจับตรงนี้หกนิ้วนะคะ น้ำหนักสี่ร้อยยี่สิบกรัมค่ะ สวยงามมากเลยนะคะ ต่อไปนะคะ เล่มที่หกแล้วเนาะ เล่มที่หกแล้วนะคะ ให้ดูฉีกแป๊บนึงนะคะ เล่มที่หกความยาวจะอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสาม นิ้ว ความกว้างอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ นิ้วนะคะ สันหนาสามมิลนะคะ น้ำหนักสี่ร้อยกรัมนะคะ ด้ามจับหกนิ้วเท่าๆกันหมดเลยนะคะวันนี้ด้ามจับตรงนี้นะคะเป็นไม้แดงเนาะต่อไปนะคะเล่มที่เจ็ดนะคะความยาว สิบเอ็ดจุดหก นะคะ แล้วก็ความกว้าง หนึ่งจุดสี่ นิ้วสันหนาห้ามิลน้ำหนักสี่ร้อยกรัมนะคะ ความกว้าง หนึ่งจุดสี่ นิ้วนะคะ ความยาว สิบเอ็ดจุดหก นิ้วนะคะความยาวนะคะ สิบเอ็ดจุดหก ค่ะต่อไปนะคะเล่มที่แปดเล่มที่แปดความยาวอยู่ที่ สิบเอ็ด นิ้วครึ่งกว้าง หนึ่งจุดสี่ นิ้วสันหนาห้ามิลนะคะน้ำหนักสี่ร้อยยี่สิบกรัมค่ะด้ามจับเท่ากันนะคะหกนิ้วด้ามจับตรงนี้นะคะ ต่อไปนะคะเล่มที่เก้าใบยาวอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสอง นิ้วกว้าง หนึ่งจุดสาม นิ้วสันหนาสี่มิลน้ำหนักสี่ร้อยกรัมนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ สวยจริงๆนะคะชุดนี้คือสวยจริงๆค่ะ ความเงา ด้ามจับตรงนี้ทำจากไม้แดงนะคะทุกเล่มเลยนะคะราคาวันนี้นะคะหกร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะ พี่คนไหนสนใจเพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะติดต่อเบอร์น้ำอ้อยได้นะคะ ศูนย์ เก้า สาม สาม ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด เก้า สี่ สาม ได้เลยนะคะหรือแอดไลน์มาได้เลยนะคะ วันนี้นะคะน้ำอ้อยต้องขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆที่กดติดตามช่องของน้ำอ้อยด้วยนะคะวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ